งานนี้นะครับก็ เราขึ้นไปติดตั้งนะครับรั้วไฟฟ้ากันที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยเราเลือกนะครับ ใช้เครื่องควบคุมนะครับ รุ่น DRUID 15 ครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็น รุ่นใหญ่นะครับเหมาะสำหรับ การใช้พื้นที่นะครับหรือว่าการเดินลวดในระยะไกลๆนะครับ ตัวลวดที่เราใช้เป็นลวดสแตนเลสนะครับขนาด 1.5 มิลนะครับระยะของลวดที่ใช้เนี่ยทั้งหมดของโครงการนี้อยู่ที่ประมาณ 1,500 เมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรั้วไฟฟ้าสำหรับงานบ้านนะครับงานนี้ก็ถือว่าระยะในการเดินก็ไกลพอสมควรนะครับลวดที่เราเดินในครั้งนี้นะครับอยู่ที่ 6 เส้นตลอดแนวนะครับนี่ก็คือตู้ควบคุมนะครับ DRUID 15 ที่เราเลือกใช้นะครับนี่เป็นแผงข้างในนะครับเชื่อมต่อด้วยระบบ network ข้อดีของ ตัวนี้นะครับก็คือสามารถที่จะเชื่อมระบบออนไลน์ได้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์บุกรุกนะครับหรือว่าตัว ลวดทำงานนะครับ มีไซเรนร้องเนี่ยก็จะทำการแจ้งเตือนไปยังเจ้าของบ้านนะครับผ่านระบบแอปพลิเคชันนะครับซึ่งก็ เจ้าของบ้านเนี่ยจะกี่คนก็ได้นะครับซึ่งระบบก็จะแจ้งเตือนให้ทราบว่าตอนนี้บ้านของท่านเนี่ยเกิดไซเรนร้องนะหรือมีการบุกรุกนะอะไรพวกนี้ครับก็ทำให้เจ้าของบ้านเนี่ย สังเกตได้ง่ายนะครับแล้วก็รู้ได้ทันทีเหมาะอย่างยิ่งสำหรับกรณีที่เราไม่อยู่บ้านนะครับแล้วก็เกิดเสียงร้องเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้ได้นะครับเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะสังเกตได้จากตัวกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการมีกล้องวงจรปิดเสริมเข้าไปในระบบนะครับนี่ก็เป็นแนวรั้วที่เราเข้าไปติดตั้งนะครับก็เป็นรอบบ้านเลยนะครับก็ช่างก็ดำเนินการนะครับติดตั้งเสานะครับรั้วไฟฟ้ากัน นะครับ สำหรับงานที่นี่นะครับก็ จะมีเสาแบบ ปักนะครับอยู่ตาม แนวรั้วกับแบบที่2ก็คือ ทำ support นะครับเกาะไปที่รั้วนะครับแล้วก็ยึดด้วยตัว รั้วไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะฮะตอนแรกทั้งโปรเจกต์เนี่ยก็คือเราประเมินเอาไว้ในลักษณะของการปักตามแนวรั้วตลอดทั้งโครงการเลยนะครับแต่เนื่องด้วย ระบบงานที่นี่เนี่ย เราเป็นการใช้รั้วนะครับร่วมกับบ้านอื่นด้วยทีนี้เนี่ยเจ้าของบ้านก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่พอดีอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาไม่เข้าใจระบบอะไรพวกนี้ฮะก็เลยต้องใช้วิธีการหลีกเลี่ยงโดยการ ทำ support นะครับแยกต่างหากจากรั้วกำแพงเดิมนะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารั้วไฟฟ้าไว้ใช้งานเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดเราเป็นบ้านนะครับที่มีการใช้รั้วร่วมกับเพื่อนบ้านเนี่ยต้องทำความเข้าใจ เพื่อนนะครับเพื่อนบ้านด้วยอยู่ๆเราจะไปตั้งรั้วไฟฟ้าเนี่ยเขาอาจจะไม่โอเคนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ รื้อกันมาเยอะแล้วนะครับบางทีตอนทำไปเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยตอนแรกที่คุยกันก็พอเข้าใจแต่เอาเข้าจริงพอทำจริงเขาก็อาจจะมีความรู้สึกกลัวนะครับหรือไม่เข้าใจระบบก็เลยมีปัญหากันทีหลังได้เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไหนที่กำลังมองหารั้วไฟฟ้าไปใช้งานนะครับถ้าเกิดว่ามีการใช้รั้วบ้านนะครับร่วมกับเพื่อนบ้านเนี่ย ต้องทำความเข้าใจกันให้เคลียร์ก่อนนะครับอันนี้สำคัญมากเจอมาเยอะแล้วครับ นี่ก็เป็นแนวหน้าบ้านนะครับซึ่งเราก็ทำการวาง รั้วไฟฟ้าตลอดแนวนะครับ สังเกตดูว่าจะมีกล้องวงจรปิดไว้ใช้งานด้วยนะครับซึ่งมันก็ มีวัตถุประสงค์ในการใช้งานแตกต่างกันนะครับกล้องก็มีไว้เฝ้าระวังนะครับไว้ดูภาพ ตัวรั้วไฟฟ้าเองเนี่ยก็มีคุณสมบัติอีกแบบหนึ่งอันนั้นคือป้องกันการบุกรุกนะครับได้ 100% นะครับ ก็ค่อยๆทยอยปักไปนะครับ ทีละต้นทีละต้นนะครับ งานเบื้องต้นก็ทำการปักเสาก่อนนะครับ ก็พยายามเก็บรายละเอียดนะครับจินตนาการว่าคนร้ายจะเข้ามาแบบไหนนะครับช่วงหัวเสา อะไรพวกนี้เราก็ต้องลูปสายเพื่อป้องกันไม่ให้มีการปีนนะครับหรือเกาะ เข้ามาในพื้นที่บ้านของลูกค้าได้ นี่ก็ ปักรั้วเสร็จแล้วนะครับก็เริ่มที่จะเอาลวดเนี่ยร้อยนะครับ ตามเสาที่เราปักเอาไว้นะครับสังเกตดูว่าจะมีทั้งหมด6เส้นนะครับ อันนี้ก็ปักเสาคู่นะครับเพราะว่า เราจะแบ่งระยะเอาไว้ไม่เกิน50เมตรนะครับ ก็ทำการ ปักใหม่นะครับขึงเสาใหม่ ลวด6เส้นนะครับตัวนี้ ก็ค่อยๆทำไปนะครับแดดก็ร้อนนะครับ นี่ก็เป็นอีกอุปสรรคหนึ่งนะครับสำหรับการทำรั้วไฟฟ้าก็คือพวกกิ่งไม้ต้นไม้นะครับบ้านนี้เนี่ยจะมีกอไผ่ที่ หลายกอนะหลายกอมากนะครับซึ่งช่างเองก็ต้อง สวมบทบาทเป็นชาวสวนไปด้วยนะครับก็ ตัด กิ่งไผ่ออก นะครับเพื่อไม่ให้กีดขวางแนวรั้วไฟฟ้าของเรานะครับสังเกตดูว่าจะทึบมากนะครับอันนี้เราก็ค่อยๆทยอยตัดทิ้งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ คือสิ่งหนึ่งที่เรากังวลก็คือระยะยาวเนี่ยคือเข้าใจว่าต้นไผ่พวกนี้พอมันได้แดดได้ฝนเนี่ยมันก็จะ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเจ้าของบ้านเองก็ต้องหมั่นดูแลนะครับ ตัวกิ่งไม้ต้นไม้พวกนี้ด้วย เพราะว่านานๆเข้าเนี่ยมันอาจจะโน้มนะครับ มาโดนตัว ลวดไฟฟ้าของเราได้นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดเสียงดังนะครับ ต้องคอยหมั่น ตัด แต่งกิ่งนะครับ ไม่ให้ไปโดนตัว ลวดรั้วไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ตัดไปเยอะพอสมควรครับงานนี้ นี่ฮะ อันนี้ไม่ใช่หาหน่อไม้นะครับ นี่กำลังตัดกิ่งนะครับ กิ่งไผ่ออกนะครับ หลายกออยู่นะครับ กิ่งไผ่ที่นี่ ซึ่งเราก็ต้องตัดออกให้หมดนะครับ เพื่อไม่ให้กีดขวางแนวเส้นลวด รั้วไฟฟ้าของเรานะครับ ช่างก็ค่อยๆนะครับ ตัด ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งตู้นะครับ ตู้นี้เนี่ยก็มีการเชื่อมต่อนะครับ ผ่านระบบ network นะครับ มีแอปพลิเคชันแจ้งเตือนผ่านทางมือถือนะครับ ให้เจ้าของบ้านได้รับทราบหากมีเกิด การบุกรุก หรือว่ามีเสียงไซเรนร้องก็เจ้าของบ้านก็จะสังเกตได้จากทางแอปพลิเคชันของรั้วไฟฟ้าเรานะครับ อันนี้ก็ติดตั้งบริเวณประตูทางเข้าออกนะครับ สังเกตดูว่าจะคนละแนวนะครับ นี่ก็เป็นงานติดตั้งที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พาชมดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง จะมีป้ายนะครับ แจ้งเตือนเป็นระยะระยะนะครับ ให้กับ บุคคลภายนอกนะครับ ที่ จะ สังเกตได้ง่ายนะครับ ป้ายก็จะสีเหลืองสังเกตได้มาแต่ไกลเลยนะครับ ว่าโอเคห้ามบุกรุกนะ ระวังนะครับ รั้วไฟฟ้านะครับ อะไรเงี้ยฮะ คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เรามีเจตนานะครับ ให้กับบุคคลภายนอกรู้ว่านี่คือ รั้วไฟฟ้านะครับ เราจะไม่ได้ทำรั้วไฟฟ้าของเราเป็นกับดักนะครับ หรือว่า ทำให้เขารู้ว่านี่คือรั้วไฟฟ้านะครับ อันตรายอย่าเข้ามาใกล้ๆ อย่าไปโดนนะครับ เวลามีเหตุเนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้แหละเป็นเหตุผล หนึ่งนะครับ เพื่อให้ ผู้บุกรุกเนี่ยรู้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเขาขืนยังจะเข้ามาอีกเนี่ย อันนี้ก็เจตนาที่ไม่ดีนะครับสำหรับเขาแล้วล่ะที่จะเข้ามาในพื้นที่เรา เพราะเราก็ ติดป้ายประกาศไว้เรียบร้อยแล้วล่ะว่าห้ามเข้ามานี่ครับ แนวที่เราทำนะครับทั้งหมด ใช้ลวดประมาณ 1,500 เมตรนะครับ ก็ ลวดก็จะ 6 เส้นนะครับ ใช้เวลาติดตั้งจริงๆก็ ประมาณ 3 วันนะครับ 3 วันในการติดตั้ง แต่ไม่รวมเรื่องของการเตรียมงานนะครับ การทำเสาอะไรพวกนี้ก็ต่างหากนะครับ เสาของเราเป็นเสาสแตนเลสนะครับ ทั้งหมดเลยก็กันสนิมนะครับ ระยะยาวเนี่ยก็ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าสนิมจะเกาะ ก็มีป้ายนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ ตลอดแนว นี่ครับ นี่แนวหน้าบ้านนะครับ แนวหน้าบ้านนี่ก็สังเกตตู้นะครับ ตู้ของเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ กล้องวงจรปิดก็มีนะครับ มีไซเรนนะครับ สังเกตอยู่ใกล้ๆกล้อง อันนี้เนี่ยเราจะมีไฟกระพริบด้วยนะครับ เพื่อให้เจ้าของบ้านเนี่ยทราบว่าระบบเนี่ยกำลังทำงานอยู่นะครับ เราจะมีไฟกระพริบอยู่นะครับ ให้เจ้าของบ้านสังเกตจากในบ้านนะครับ เนี่ยฮะตัวนี้ครับ เป็นไฟกระพริบที่เราสามารถจะมองจากระยะไกลๆได้ คือมันเป็นตัวแสดงให้เราเห็นว่ารั้วทำงานนะ ถ้าเกิดไฟตรงนี้ไม่ติดเนี่ยแสดงว่ารั้วเรามีปัญหาแล้วล่ะ แต่บุคคลภายนอกไม่เห็นนะครับ อันนี้คือติดจากภายในให้เจ้าของบ้านดูเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นการตั้งตู้ครับ แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อระบบนะครับ ก็งานนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังสนใจรั้วไฟฟ้านะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ทีมงาน CctvBangkok ครับ